<laughs> สวัสดีฮะทุกคนพบกับปรางในช่องปรางค์ไปคนเดียว ตอนนี้อยู่ที่สถานีธนบุรี
เย้ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ปรางก็กำลังจะเดินทางไปพักไปผ่อนไปพักที่แปลว่าจะต้องมีการค้างคืน ที่ประจวบคีรีขันธ์ด้วยรถไฟขบวนที่ สองห้าห้า ธนบุรีหลังสวน ออกจากธนบุรีเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที แล้วก็ถึงประจวบประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ใช้เวลาเดินทาง หก ชั่วโมงในราคา ห้าสิบหก บาท ถึงปุ๊บก็เข้าที่พักได้เลย แต่สำหรับใครที่อยากเดินทางบ่ายแล้วก็ถึงค่ำสามารถเลือกขบวน สองห้าหนึ่ง ออกจากธนบุรีเวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาที แล้วก็ถึงประจวบ สิบเก้านาฬิกาสิบนาที ในราคา ห้าสิบหก บาท หก ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกมาขึ้นที่ธนบุรีก็สามารถนั่งรถด่วนพิเศษจากกรุงเทพอภิวัฒน์ขบวนที่ สี่สาม รอบ เจ็ดโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบ เพียง สี่ ชั่วโมงในราคา สามร้อยเจ็ดสิบสาม บาท นั่งชั้นสองปรับอากาศแบบเย็นเวอร์เร็วเวอร์ เรียกได้ว่าสามร้อยกิโลนี่ก็แค่ปากซอย
เริ่มต้นเปิดคลิปก็แบบ
ขึ้นรถไฟแป๊บเดียวก็ถึงประจวบกันแล้วนะคะ ทั้งนี้ยังมีอีกหลายขบวนมากๆเลยให้ท่านได้ตัดสินใจให้เข้าไปที่เว็บไซต์การรถไฟแห่งประเทศไทย
ขอบคุณค่ะ ไป ประจวบค่ะ
เพื่อตรวจสอบข้อมูลและก็ขบวนเวลาในการเดินทางนะคะ
นะคะ โอเค ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราเก็บ footage ก่อนนะคะ อันนี้ตั๋วเดินทางไปที่ประจวบคีรีขันธ์ราคา ห้าสิบหก บาท แน่ นี่
และนี่ก็คือกำหนดเวลาขบวนรถโดยสารสถานีธนบุรีที่เป็นรถธรรมดาแล้วก็รถชานเมืองที่ไม่สามารถทำการจองที่นั่งล่วงหน้าหรือซื้อผ่านเว็บไซต์กันได้นะคะ
สวน สิบแปดนาฬิกาสิบนาที ตั้งเก็บ footage ไว้ สามบาทด้วย ธนบุรีหลังสวนตั้ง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  ประมาณเจ็ดตู้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกานะคะ เราก็ควรจะขึ้นรถไฟกันได้แล้ว
แนะนำว่าในช่วงเช้าเนี่ยให้นั่งฝั่งซ้ายหันหน้าไปทางเดียวกับหัวรถไฟ จะเจอแดดเช้าได้รับวิตามินดีแล้วก็วิวสวยด้วย และปางก็เลือกตรงนี้ค่ะใกล้กับอ่างล้างหน้าข้อดีคือถ่ายไม่ติดผู้โดยสารด้านหลัง
เพราะว่าอยู่หน้าแปรงฟัน กินข้าวเสร็จ
แต่เป็นจุดนัดพบของสายควัน ก็ต้องทำใจเนอะ พบแล้วเดี๋ยวเราก็จากกันไปแล้วค่ะ
ไป เตรียมตัวออกเดินทางอีกประมาณ อู้รถไฟมา
และเก้าอี้ผู้โดยสารแบบพนักพิง เก้าสิบ องศา ความยาวน่าจะประมาณ หนึ่งร้อย เซน นั่งได้ สอง คน มีอ่างล้างมือ ห้องน้ำ แล้วก็จุดทิ้งขยะให้บริการ ไม่มีตู้เสบียง แล้วก็ไม่มีกระดาษทิชชู่ การแต่งตัวก็ขอให้สวมเสื้อผ้าที่ใส่สบายๆ พกเงินสดสัก สองร้อยถึงสามร้อย บาทก็พอค่ะ คนค่อนข้างพลุกพล่าน โปรดระวังทรัพย์สินของท่านด้วย
สถานีศาลายาเนี่ยของกินเพียบ จะมีก๋วยเตี๋ยวขึ้นมานะคะผลไม้ไข่ต้มแล้วก็น้ำดื่ม ตอนนี้เรามีเพื่อนขึ้นมานั่งคู่กับเราแล้วลงหลังสวน สองห่อค่ะ ค่ะที่ลงตรงไหนเนี่ย นี้ก็ได้มาแล้วนะคะแปดนาฬิกา เคารพธงชาติกันที่สถานีวัดสุวรรณนั้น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 
แซงไปแล้ว
เมื่อกี้รถอะไร
ไอ้รถสปรินเตอร์
อ๋อ
เอ่อสุราษฎร์ธานี
อ๋ออย่างซิ่งเลย
คุณเอาอะไรบ้างไหม
คือรถคันนี้รอหลีกทุกคันเพราะเป็นรถธรรมดา
ต้มไข่ต้มค่ะ
มาต้มดีกว่า
เอาเลยค่ะพี่
และการเดินทางจะทำให้มีโอกาสได้พบคนใหม่ๆ และหลังจากที่รอหลีก ตอนนี้ปรางก็ได้รู้จักกับคุณแม่ท่านหนึ่งที่เพิ่งกลับมาจากหาลูกและหลาน ซึ่งโชคดีมากๆเลยนะคะที่ได้พบ
นี่นวดฝ่าเท้าใต้เขี้ยมแหมมีคนชวนไปเที่ยวเดี๋ยวเราต้องฝากช่องเรานิดนึง <laughs> ฝากหนูฝากช่องหนูเลยต้องติดตามแล้วแหละ
ก็นั่นแหละค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องปรางไปคนเดียว คอมเมนต์น่ารักน่ารักและก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องที่กดแตงและก็กดสมัครเป็น
ช่องปรางไปคนเดียว ปรางไปคนเดียว
member ช่องปรางไปคนเดียวด้วย
ตอนนี้ อันนี้หนูเอง
ทำให้ปรางได้กิน เอ้ยไม่ใช่ ได้เดินทางได้ไกลขึ้นนั่นเองนะคะ
อ๋อ
แหมหลอกให้คนกดติดตามเราแล้ว
โอ้ยใส่หน้ากากด้วยเลยมองไม่เห็นหน้าเลยโอ้น่ารักแต่อันนี้อันนี้น่ารัก
<laughs> วันนี้ได้หนึ่งคนแล้วค่ะ
โอ้ปรางไปคนเดียวชื่อแปลกนะ
ชื่อแบบธรรมะนี่เที่ยวแบบธรรมะปรางไปคนเดียว
อืม โอ้เนี่ยใต้เคียบไปไปได้เลยเนี่ย
ใช่ไหมการเดินทางสำหรับคนไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ไม่ค่อยมีเงินอะไรเงี้ยเออไปให้ดูก่อนว่ามันไม่ได้อันตรายนะห้องน้ำก็มีของกินก็เยอะก็ยังได้เจอเพื่อนอีก
อ๋ออ๋อ โอ้เก่งเก่ง เออโชคดีมากเลยอะที่ได้เจอกัน
หัวยุ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ ตอนนี้เราถึงที่สถานีท่าฉลับฉลับมั้ง ฉลับแหละ กันยาวๆกับห้าสิบเก้าสถานี แต่ว่ากว่าจะไปถึงหลังสวนมีทั้งหมดเก้าสิบหกสถานี สิวขึ้น
เย็นเลยครับน้ำเย็น
เย็นมาแล้ว
มาแล้วครับผม
เอาน้ำเปล่าน้ำดื่มวาดวิวจากราชบุรีใช้ได้อยู่สะอาดไม่มีตะกอนสิบห้าบาท
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีไปทางสถานี หลังสวนครับ
และในบางสถานีมีการปรับปรุงจุดขึ้นลงผู้โดยสารอำนวยความสะดวกให้เด็กคนชราผู้พิการและกระเป๋าเดินทางเพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
คือ ตั๋วขึ้นแล้วก็ ตัง อ้าวน้ำอ้อยหมดแล้วหมดแล้วจ้ะ เสียใจอ่ะหมดเลยเห็นไหม เมื่อกี้เขาเดินเราคนแรกในแถ แต่อด เรียกไม่ทัน น้ำอ้อยเย็นๆจ้า น้ำอ้อย น้ำอ้อย ไม่ได้กินเอาไว้ก่อน กุ้งแห้งถั่วงอกลูกชิ้นแล้วก็เส้นเล็ก โอ้ห่อนี้ฉ่ำกว่าห่อที่แล้วอีกดูดิ
ห่อแรกรสชาติอ่อน ห่อต่อไปรสชาติเข้มนะคะถ้ายังไม่อิ่มยังมีเมนูอื่นที่ขึ้นมาขายบนรถไฟ
ถุงมีถั่วงอก
ซึ่งคลิปเนี้ยปางได้ลองข้าวแกงกระทงหนองปลาดุกป้าน้อย
ปลาลิบหนูปลาลิบ
ดูแกรีบเนอะ เลยไม่ได้ถามว่านี่แกงอะไรอ่ะ ก็กินกินไปนะคะ
ปลาบอกปลาลิบ
อร่อยดีซะด้วย
เฮ้ยแต่ฉ่ำอยู่อะดูดิ สิบบาท อร่อยนะ นุ่มเลยอะ ต่อเนื่อง
แล้วก็จริงจังทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องกินตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ยี่สิบ บาท ข้าวกระทง สิบ บาท ขนมจีบ สิบ บาท น้ำอัดลมแบบกระป๋อง สามสิบ บาท แล้วต่อด้วยวุ้นมะพร้าวอ่อนจังหวัดราชบุรีอีก ยี่สิบ บาท น้ำเปล่าด้วยอีก สิบห้า บาท มื้อเช้าเนี้ยรวมไปถึงกลางวัน ตอนนี้ปรางจ่ายไปแล้ว หนึ่งร้อยห้า บาท เสียดายที่ไม่ได้ทานก๋วยเตี๋ยวช่วงสถานีปากท่อราชบุรี เพราะอิ่มซะแล้วนะสิ อิ่มแล้วก็ต้องหยุดอะเนอะ หยุดไปล้างหน้าล้างตา พาไปดูห้องน้ำกันสักนิด และแนะนำว่าเตรียมกระดาษทิชชู่และน้ำเปล่ามาด้วยนะคะ
โอ้ยน้ำเริ่มไหลบ่อย บ๊ายบายค่ะ เที่ยวให้สนุกนะ
ขอบคุณอีกครั้งที่เข้ามาทักทายอย่างเป็นมิตร เอาล่ะ ว่าด้วยเพลงดูทรงพลังยิ่งใหญ่สมกับสถานีหัวหินที่ใหญ่ยิ่ง แอบติดเหงาไปซะหน่อยเนอะ สำหรับทริคในการเดินทางหรือว่าตัดคลิปนั้นจำเป็นต้องเลือกเพลงที่ทำให้สนุกตื่นเต้นประดุจการเดินทางครั้งแรก ไม่เชิงว่าลืมเรื่องราวในอดีตหรือว่ากลัวเรื่องของอนาคต แต่เพียงเราต้องสนุกไปกับปัจจุบันเท่านั้นเองค่ะ เปลี่ยนเพลงกันดีกว่าเนาะ
ก็ถึงสถานี
เห็นเทือกเขาสามร้อยยอดนี่ปรางก็เริ่มจะรู้สึกง่วงแล้ว แต่เพื่อนร่วมทางของปรางเนี่ยหลับไปแล้วนะคะ โชคดีมากๆเลยที่มีกาแฟโบราณถุงละ ยี่สิบ บาทขึ้นมาในเวลาที่ปรางนั้นต้องการพอดี ไม่งั้นอาจจะหลุดยาวไปจนถึงจังหวัดชุมพร เพราะรถไฟอ่ะไม่มีเสียงตามสายนะ ผู้โดยสารก็จะต้องเตรียมตัวลงสถานีที่ต้องการกันเองนะคะ
ประมาณบ่ายโมงปางก็ถึงสถานีสามร้อยยอดแล้ว บ๊ายบายใครก่อน บ๊ายบาย ไปแล้วนะ
รถไฟออกจากสถานีที่ ห้าสิบสาม สามร้อยยอด ผ่านสามกระทาย กุยบุรี บ่อนอก ทุ่งมะเม่า ขั้นบันได แล้วก็จะถึงสถานีประจวบคีรีขันธ์ สถานีที่ ห้าสิบเก้า นั่นเองค่ะ ยังชิลกับวิวภูเขา วิวทะเล ลมเย็นๆ อากาศแบบสดชื่น ไร้ฝุ่น มองเห็นวิวไกลลิบนู่น ไกลแบบนู่นสินะ เป้าหมาย เมืองสามอ่าวประจวบคีรีขันธ์นั่นเองค่ะ
โชคดีเช่นกันค่ะพี่
รู้สึกโชคดีมากเลย ได้เจอกันนะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้า เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปเที่ยวใต้นะ
ได้ ถ้ามีโอกาสจะแวะไปหาพี่ ไปแล้ว ไปแล้ว
ทำเวลาได้ดีมากเลย
เป๊ะ ตามเวลา ไม่ตรงเวลา ตามเวลา แซวหน่อย ผมมาถึงแล้ว ประจวบคีรีขันธ์ อันนี้สูงนะคะ กระโดดลง เดี๋ยวเราจะต้องเลือกอีกช่องหนึ่ง ประตูอีกช่องหนึ่ง
ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ
ไม่ลืมอะไร
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที ปางใช้เวลาเดินทางประมาณ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบ ประมาณเกือบเจ็ดชั่วโมงใช่ไหม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ประมาณเจ็ดชั่วโมงนะคะ ในการนั่งรถขบวนที่สองห้าห้า ราคา ห้าสิบหก บาท บ๊ายบาย ฝนมารับเลยอ่ะ โหย เดินทางกันต่อไป จำไม่ได้แล้วเมื่อกี้เราลงมาจาก
เบื้องหลังการวางแผนการเดินทางปรางนอนตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาประมาณ สามทุ่ม ตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งที่บ้านออกมาส่งตั้งแต่เวลา หก นาฬิกา ซื้อตั๋วรถไฟ หกนาฬิกาห้าสิบนาที เดินทางออกจากสถานีธนบุรี เจ็ดโมงยี่สิบ และถึงสถานีประจวบคีรีขันธ์เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที ทำเวลาได้ยอดเยี่ยมเลยนะคะ สมกับประจวบเมืองแห่งการพักผ่อนคลิปนี้ค่าเดินทางแล้วก็ค่ากิน
ก็ประมาณ เกือบบ่ายสอง เสียเวลานิดหน่อย
ห้าสิบหกบวกยี่สิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองค่ะ ว้าว ดีสุดๆไปเลยนะ
สมมติว่าใครอยากจะกลับด้วยขบวนเดิมนะคะ สิบเอ็ดโมง แล้วก็ถึงธนบุรีประมาณ ห้าโมงครึ่งประมาณโดยประมาณนะ ถือว่าเป็นขบวน ที่แบบประหยัดเดินทางดีเวลาได้ แต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงประมาณเจ็ดชั่วโมงนะ แล้วก็เผื่อเวลาเดินทางสักนิดนึงสามารถถ้ารถขบวนธรรมดาแบบนี้ เป็นซื้อแบบ วันต่อวันนะจองล่วงหน้าไม่ได้ เข้าใจไหมเดินทางไปที่ที่พักและเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินก่อนนะคะเออจะบอกว่าวันนี้นะคะมีรองเท้าใหม่จากการสนับสนุนของเพื่อนเราเองคุณดนัยยาซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด <laughs> เดินตรงไป
ฮัลโหล ฉันอยู่ตรงนี้นี่คือโลกของเรา มนุษย์ตัวเล็กๆกำลังเดินเข้าที่พักจากสถานีรถไฟประจวบคีรีขันธ์ถึงโรงแรมยุติชัย หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ราคาก็ดี ทำเลก็เลิศปะ เข้าที่พักกันดีกว่า
ตอนนี้เราก็มาถึงที่พัก ที่เราจองไว้สองคืน หนูต้องถอดรองเท้าป่ะคะ
สำหรับการจองที่พักสามารถจองได้ผ่าน Application หรือว่าดีลโดยตรงกับทางโรงแรม ราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยถึงหกร้อย บาทนะคะ
ทางหนีไฟก็ชัดเจนมาก
ปังจองแบบสองคืนเลย ตั้งใจมาเที่ยวประจวบแล้วก็ดูพระอาทิตย์ขึ้น
ไม้แขวนเสื้อให้
รวมทั้งไปขึ้นเขาล้อมหมวกนั่นเองค่ะ
มีแก้วมีกระดาษทิชชู่แล้วก็อันนี้เบอร์โทรนะคะไม่มีตู้เย็นนะคะแต่ก็ไม่จำเป็นแล้วก็มีกาให้ แล้วก็มี ของกินฟรีขนม แครกเกอร์นะคะ มีน้ำดื่มสองขวด หนึ่งเก้าห้าหนึ่งโอ้ สร้างมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย